ถ้าเพื่อนๆต้องทำ Product Audit และเพื่อนๆสามารถเล่า Product Audit เป็นในรูปแบบของ Process Approach หรือตามข้อ สี่จุดสี่ ใน iso 9001 หรือว่า IATF หนึ่งหกเก้าสี่เก้า ได้ไหมเอ่ย ถ้าไม่ได้ดูตอนนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับดิวอีกเช่นเคยนะคะ เจ้าหญิงแห่งวงการ iso ค่ะฟริงสำหรับเพื่อนๆนะคะที่ทำ Product Audit นะคะ ก็น่าจะเป็นเพื่อนๆใน part ของ IATF หนึ่งหกเก้าสี่เก้า เนาะสำหรับคนที่แบบไม่รู้จัก Product Audit นะคะ เพื่อนๆอาจจะอยู่ใน part ของ iso 9001 ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าแนวตามข้อกำหนดของ iso 9001 เนี่ย ไม่ได้บังคับให้เพื่อนๆเนี่ยจะต้องทำ Product Audit นะคะ เพื่อนๆอาจจะไม่รู้จักตัวนี้เลย ก็ไม่เป็นไร ไม่ผิดตรงไหนนะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยากมีความรู้ก็สามารถดูตอนนี้ต่อไปได้นะคะ นั่งเป็นกำลังใจให้นิดนึง นั่งเป็นหน้าม้าให้นิดนึงค่ะ วันนี้นะคะในส่วนของ Product Audit นะคะ ซึ่งเป็นกระบวนการในส่วนของ Manufacturing no Management Process นะคะ หรือว่ากระบวนการที่เป็นกระบวนการในเรื่องของการจัดการนะคะ ช่วยการจัดการในการทำองค์กรนะคะ ตัวของ Product Audit เป็นหนึ่งใน part ของการทำการ Internal Audit หรือการตรวจประเมินภายในในระบบ IATF หนึ่งหกเก้าสี่เก้า ค่ะ ซึ่งระบบ IATF หนึ่งหกเก้าสี่เก้า เนี่ย มันไม่ได้ Audit เหมือนตัว iso เก้าพัน หรือ iso อื่น ๆ ที่มีแต่ System Audit แล้วจบนะคะ IATF หนึ่งหกเก้าสี่เก้า เนี่ยเขายังให้เราทำถึง สาม มิติ ก็คือทั้ง System ทั้ง Process และก็ทั้ง Product ค่ะ ซึ่งตัวของ System แล้วก็ตัวของ Process เนี่ยดิบเล่าไปเรียบร้อยแล้ว ใน สอง ตอนที่แล้ว ถ้ายังไม่ดูไปดูก่อนก็ได้ หรือไม่เอาดูตอนนี้ก่อนแล้วค่อยไปดูนะจ๊ะ วันนี้นะคะถึงตัวสุดท้ายของการ audit นั่นก็คือ process audit ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะไปดูว่าและเราจะเล่า process audit ผ่านในรูปแบบของ process approach ได้อย่างไรนะคะ เพื่อนๆต้องหากระบวนการนี้ให้เจอนะคะ ในส่วนของ business flow chart ค่ะ ว่ามันอยู่ตรงไหนใน business flow chart ตรงไหน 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 ตรงไหนนะนะคะ ซึ่งโดยมากแล้วเรามักจะเขียนไอ้ตัวของ internal audit อะค่ะ อยู่กองอยู่รอบนอกของตัว business flow chart เพราะว่ามันไม่ได้เป็นกระบวนการที่ทำให้เกิดผลิตภัณฑ์ หรือว่าได้เม็ดเงินกลับมา จนแบบเฮ้ยต้องเป็น flow อย่างชัดเจนเนาะมันเป็นแบบ management อะเป็น flow รวมๆในการดูแลงานนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ทีนี้เรามาคุย detail เสริมความรู้นิดนึงว่าแล้วในส่วนของ Product Audit เนี่ยมันคืออะไรนะคะ ก็เวลาที่เราผลิตชิ้นงานมาตัวหนึ่งสมมติชิ้นงานตัวนี้เนาะอันนี้เป็นตัวล็อก seat belt นะคะ เวลาเราผลิตชิ้นงานมาตัวหนึ่งเนี่ย เราก็มักจะเป็นฝ่าย production ฝ่ายผลิตผลิตเนาะแล้วก็ฝ่าย Q QC ตรวจสอบนะคะ แล้วก็แพ็คก็ส่งลูกค้าไป ทีนี้เราจะมั่นใจได้ยังไงอ่ะ เราจะฝากความหวังไว้ที่ คิว ซี แล้วแบบถ้า คิว ซี เขาตรวจตรวจผิดตรวจพลาดอ่ะ หรือว่าแบบแพ็คผิด packaging ผิดบล็อกผิด tag ผิด ข้างผิดเนี่ย ลูกค้าก็จะเกิดปัญหาในการทำงานได้ ดังนั้นเขาเลยบอกว่าเอาอย่างนี้ดีไหม เธอมาสุ่มดูดีไหมว่า คิว ซี เนี่ยเขาวัดถูกต้องไหมนะคะ แล้วใส่บล็อกหรือว่าติด tag เนี่ยถูกต้องไหมเนาะ ก็คือให้กลุ่มคนกลุ่มคนหนึ่งอะค่ะ ที่เป็น internal audit เหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ คิว ซี นะ เป็น internal audit เหมือนกันนะคะ มาทำการตรวจวัดซ้ำเพื่อดูว่ามันถูกต้องตามระบบที่ได้วางไว้ไหม ถูกต้องตามค่าสเปคที่ได้วางไว้ไหมนะคะ อันนี้คือนิยามหรือคำจำกัดความของคำว่า product audit นั่นเองค่ะ ก่อนอื่นที่ดิฟจะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาเล่าในส่วนของ process approach ในส่วนของ product audit ได้เนี่ย เพื่อนๆต้องรู้จักเครื่องไม้เครื่องมือที่เราจะใช้ในการเล่าตัวของ process approach ตัวนี้กันเถอะค่ะ เครื่องไม้เครื่องมือที่ดิฟจะแนะนำให้เพื่อนรู้จักในวันนี้นะคะ ก็คือแผนภูมิเต่านั่นเองค่ะ วิธีการเขียนแผนภูมิเต่านะคะ ง่ายมากนะคะ กลางตัวเต่าค่ะ เราจะเขียนชื่อ process ที่เราต้องการจะเล่าลงไปนะคะ จากนั้นเราหัวเต่าค่ะ ให้เราเขียนในส่วนของ input หรือว่าปัจจัยนำเข้าในกระบวนการนี้คืออะไรนะคะ เรามีแบบวิธีการหรือว่าใส่อะไรเข้าไปในกระบวนการนี้นะคะ จากนั้นไปที่หางเต่าค่ะ เราต้องการหรือคาดหวังอะไรจากกระบวนการนี้บ้างนะคะ มันก็คือ output นั่นเอง จากนั้นนะคะเรามาต่อขาให้เต่า ขาเต่ามี สี่ ขา อันได้แก่ หนึ่ง Machine กับ Equipment ที่เราจะใช้ในการทำกระบวนการนี้คืออะไรนะคะ สอง ค่ะ Man นะคะ บุคลากร ฝ่ายแผนก ที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการนี้คือใคร อยากให้บอก competency ความรู้ความสามารถที่เขาจำเป็นจะต้องมีด้วยนะคะ อีกขาหนึ่งค่ะ ขาที่ สาม นะคะ พูดถึง document เอกสาร procedure work instruction ที่ใช้เล่าเรื่องหรืออธิบายขั้นตอนการทำงานของกระบวนการนี้คืออะไรนะคะ ก็ใส่เลขที่ procedure ไปให้ชัดเจน ขาสุดท้ายขาที่ สี่ ค่ะ เค พี ไอ ที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการนี้คืออะไรนะคะ เราก็จะได้แผนภูมิเต่านั่นเอง แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีแผนภูมิเต่า เพื่อนๆสามารถอธิบายในรูปแบบของ procedure ได้เช่นเดียวกันค่ะ ว่า procedure ของเราเนี่ยก็เอามาเปิดอ่านดูนะคะ ว่าตรงไหนระบุถึง input ในกระบวนการ ตรงไหนมี output ของกระบวนการนะคะ ตรงไหนเป็นเอ่อ machine ที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการนี้นะคะ แล้วก็บุคลากรหรือว่าตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับใครตำแหน่งไหนอย่างไรนะคะ หรือว่าแผนกไหนบ้างนะคะ เสร็จแล้วก็ลิงก์ไปที่เอกสารค่ะ ว่าเอกสารอาจจะลิงก์ไปที่ procedure ตัวอื่น หรือ work instruction ตัวอื่นเนี่ยเราลิงก์ไว้ที่ไหนนะคะ เสร็จแล้วอันนี้อาจจะอธิบายไม่ครบ อาจจะต้องเอา เค พี ไอ เอกสารตัวอื่นมาชนกับเรื่องนี้ด้วย แต่เราก็สามารถที่จะอธิบาย process approach ผ่านในรูปแบบอื่นได้เช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้ลำดับต่อมานะคะ เมื่อเพื่อนๆมีองค์ความรู้อย่างแน่นหนาในการเล่าเรื่องเอ่อกระบวนการของเพื่อนๆนะคะ ผ่านในรูปแบบตามที่ดิฟได้เพิ่งกล่าวมาเมื่อสักครู่นี้เนี่ย เดี๋ยวเรามาเล่า process ของ Product โอ้ process ของ Product process ของ Product Audit กันเถอะค่ะ ว่าเรามีวิธีการเล่าอย่างไรบ้างนะคะ วิธีการเล่านะคะ ตรงกลางตัวเต่าค่ะ เราจะเขียนชื่อกระบวนการไป ในที่นี้ก็คือเขียนไปเลยว่าเป็น Product Audit นะคะ ก็ชัดเจนอ่านแล้วก็รู้ว่าคือทำอะไรนะคะ หัวเต่าค่ะ เราจะเขียน Input Product Audit เราเล่นกับเรื่องนี้ค่ะ เอกสาร สอง ตัวที่จะใช้อธิบายว่าชิ้นงานตัวนี้มันถูกต้องในตัวของ Product มันถูกต้องไหมนะคะ เอกสารตัวแรกก็มีชื่อว่า Packaging Standard ค่ะ ก็คือเอกสารที่เราไปสัญญากับลูกค้า ว่าฉันจะใส่ไอ้ตัวเนี้ยนะ ฉันจะใส่บล็อกแบบนี้กี่ชิ้นติดแท็กแบบนี้ เอาอะไรเป็นตัวห่อหุ้มไหมนะคะ อันนี้เรียกว่า Packaging Standard เอกสารตัวที่ สอง ใช้บอกสเปคของตัวชิ้นงาน ที่เราเรียกว่า Final Inspection นะคะ เอกสาร สอง ตัวนี้จะเป็นแม่บทในการไปทำ Product Audit นะคะ จากนั้นอาจจะมีประกาศแต่งตั้ง Auditor นะคะ มีตัว Schedule มีตัวแผนงานนะคะ ในการลงไปทำตัวของ Product Audit นะคะ ตัว Product Audit เนี่ยดิบอยากให้มองเหมือน System Audit เลยว่าเราต้องมีแผนงานอย่างชัดเจนนะคะ มีเป็น Event ลงไปอย่างชัดเจนนะคะ อาจจะมีการเอา CAR หรือเอาปัญหาที่เคยเกิดขึ้นในอดีตเนี่ยมารวบรวมด้วยนะคะว่าเราเคยมีปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นในอดีตที่เป็นมันเป็น part product อะเราจะได้ขยี้เราจะได้แบบดูเพิ่มขึ้นจากตัวเนี้ยให้มันชัดเจนเลยว่า เอ้ย มันเกิดขึ้นไหม เกิดขึ้นอีกไหม มันเกิดขึ้นซ้ำไหมนะคะ อาจจะเอาตัวของ log sheet มาประกอบด้วยก็ได้ ก็เป็น part ของ Input ลำดับต่อมาค่ะ Output แล้วเราต้องการหรือเราคาดหวังอะไรจากกระบวนการนี้นะคะ สิ่งที่เราต้องการหรือคาดหวังจากกระบวนการนี้ก็หนีไม่พ้นใบ CAR นะคะ หนีไม่พ้นอีตัว Final Inspection Packaging Standard ที่เราทำการ Record ข้อมูลไปเรียบร้อยแล้วอะคือในการทำ Product Audit อะเราทำได้ สอง รูปแบบก็คือมี checklist ที่ชัดเจนเลยอะว่าเราจะทำอะไรนะคะ แต่ดิไม่แนะนำอะดิแนะนำให้เขียนไปในใน Packaging Standard เขียนไปใน Final Inspection เลยนะคะ มันก็จะได้ไม่ต้องแบบลอกมาเขียนแยกต่างหาก แต่ถ้าเพื่อนๆมีตัว checklist ก็ไม่ผิดนะเออไม่ต้องบอกโอ๊ยดิไม่ให้มีดิไม่ให้มีดิไม่ได้บอกว่าไม่ให้มี แต่ว่าดิบอกว่าแนะนำสำหรับตัวดิแบบดิแนะนำให้เขียนลงไปใน Packaging Standard เลย เอกสาร Packaging Standard เลยนะคะ หรือว่าเอกสาร Final Inspection เลย นะคะ เราอาจจะต้องการตัว car log ที่แบบเปิดเรียบร้อยแล้วนะคะทำการปิดแล้วนะคะ ต้องการตัว Packaging Standard หรือว่า Final Inspection นะคะ ที่ทำการ Record ไปนะคะ เสร็จแล้วพอเราเคลียร์เรื่องของตรงนี้เสร็จเรียบร้อย เราก็ข้ามไปที่ตัวของ Machine ค่ะ ว่าแล้วเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรอะไรที่เราต้องใช้เพื่อประกอบกระบวนการตัวของ Product Audit นะคะ ในที่นี้เนี่ยก็หนีไม่พ้นคอมพิวเตอร์เนาะหนีไม่พ้นปรินเตอร์เนาะหนีไม่พ้นอุปกรณ์ พี พี อี และหนีไม่พ้นเครื่องมือวัด ซึ่งเราก็ต้องมีเครื่องมือวัดตามที่ Control Plan ระบุอะไรว่าสำหรับชิ้นงานที่เราไปตรวจชิ้นงานเนี่ยเขาใช้เครื่องมือวัดอะไรในการวัดเนาะไม่ใช่ว่าสมมุติว่า Control Plan กำหนดว่าคุณต้องใช้เวอร์เนียเราบอกเฮ้ยเราถือไม้บรรทัดไปก็พอไม่ได้ต้องเอาตามเขานะคะลำดับต่อมาค่ะ บุคลากรที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการนี้คือใครนะคะนี่บอกว่ามี Auditor Auditee อาจจะมีเจ้าหน้าที่ iso ในการประสานงาน มีผู้บริหารนะคะในการแบบมารับฟังมาเกี่ยวข้อง ทีนี้ความยากมันอยู่ตรงนี้ค่ะ เราอะถ้าเป็น part ของ iso 9001 อาจจะไม่ได้ระบุละเอียดขนาดนี้ แต่ถ้าเป็น part ของ IATF หนึ่งหกเก้าสี่เก้า เนี่ยเขาระบุถึงขั้นว่าเวลาที่คนที่จะมาเป็น internal auditor ได้เนี่ย ทั้งใน part ของ System Process แล้วก็ Product เนี่ย คุณจำเป็นจะต้องมีความรู้อะไรบ้างนะคะ ก็จะต้องมีเรื่องของการตรวจประเมินภายใน มีเรื่องของการรู้ข้อกำหนดที่เกี่ยวข้องนะคะ ทั้งในส่วนของ IATF หนึ่งหกเก้าสี่เก้า iso 9001 นะคะ Core ทู ที่เกี่ยวข้อง ข้อกำหนดลูกค้านะคะ เรื่องของ process approach ค่ะ เรื่องของการประเมินความเสี่ยงนะคะ และถ้าเป็นใน part ของ Product Audit คุณจะต้องใช้เครื่องมือวัดเป็น แต่ไม่ใช่ คิว ซี อ่าใครนะใช้เครื่องมือวัดเป็น แต่ไม่ใช่ คิว ซี พระละมั้งนะคะลำดับต่อมาค่ะ เราก็จะต้องเออระบุถึง procedure นะคะ หรือว่า work instruction ที่ใช้อธิบายกระบวนการนี้นะคะ ในที่นี้ดิบคิดออกมาได้ สอง ตัวก็คือ procedure เรื่องของ internal audit นะคะ กับตัวที่ สอง ก็คือ procedure เรื่องของตัวของ corrective and preventive action นะคะ ตัวของ คา ต่างๆนะคะ เสร็จแล้วตอนสุดท้ายค่ะ เราก็จะต้องระบุถึงเป้าหมายของกระบวนการ Product Audit เนี่ย เรามีความคาดหวังหรือมีเป้าหมายอย่างไรนะคะ ในที่นี้ดิบก็ใส่ว่าเป็นสิ่งที่ต้องการก็คือเรื่องของจำนวน คาที่เกิดขึ้นจากภายนอกนะคะ ดิบไม่ใส่ภายในนะ ดิบดิบไม่สนใจตัวเลขของ คา น้อยไม่ใช่ว่าน้อยดีหรือว่าไม่ใช่ว่ามากดีนะคะ แต่การทำ internal audit นะคะที่ดีคือการดักปัญหาก่อนที่ภายนอกจะมาเจอ ดังนั้นดิบวัดที่ภายนอกนะคะ หรืออาจจะเป็นเปอร์เซ็นต์การแก้ไข คาที่แบบมีประสิทธิภาพเนอะหรือว่าเป็นการเปอร์เซ็นต์การ audit ให้ได้ตามแผนงานนะคะ หรือว่าเป็นเรื่องของเปอร์เซ็นต์ความไม่สอดคล้องกับตัวของ Packaging Standard หรือ Final Inspection ที่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ นี่ก็คือการเล่าเรื่องกระบวนการนะคะสำหรับกระบวนการที่มีชื่อว่า Product Audit นะคะ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นอันนี้เป็นเพียงตัวอย่างเฉยๆนะว่า Product Audit เนี่ยถ้ามองในรูปแบบของ Process Approach ก็น่าจะประมาณนี้นะคะ แต่ว่าก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นเอาไปประยุกต์ใช้ตามหน้างานจริงของเพื่อนๆนะคะ ให้ตรงตามหน้างานจริงของเพื่อนๆจะดีกว่านะคะ อย่าเอาตรงนี้ไปใช้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ก็มีการปรับเปลี่ยนแล้วก็ทบทวนตามหน้างานของเราตามความเหมาะสมค่ะ วันนี้นะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่มาติดตามรับชมนะคะ แผนภูมิเต่าเล่ากระบวนการในตอนที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ก็ใกล้ที่จะจบแล้ว แล้วก็เพื่อนๆก็จะเป็น expert นะคะ ในการเล่าเรื่องกระบวนการของเรานะคะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ เอาไปประยุกต์ใช้ด้วยนะจ๊ะ ขอให้ทุกคนทำระบบ iso อย่างมีความสุขสนุกสนานค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ